สวัสดีค่ะ มาเลาะหงครับ เออ สวัสดีค่ะ ผ้าอวยรวย น้องอะตอมมาเลาะเหล็กทุ่งนาครับ ตอนหาโมง อันนี้ชึบนี่ หัวปีนี่ เออกำลังออก หัวปีครับ นี่ นะคะ มาเลาะทงเนี่ย ทุ่งไห้ทุ่งหน้ายามมื้อแลงหาโมงหกโมงมะเกลือโยง มะเกลือโยง
ต้องพาลูกมาเกลือนี่
เอาเนาะ เป็นเพียงเอามาจะเสียอีกกันเนี่ย
อ้าวก็มาแต่ปุ่น
โอ้เพิ่นมาเอาตะไคร้
ว่าที่สอบนะหันยุ่งไร แล้วแกมาสิ
เออ มึง สอมตะไคร้ปลูกนะคะ นี่ อันนี้ซ้ำ มาเอาตะไคร้ขี้ขี้ขี้ออกแล้วมาปลูกนี่ นี่ เอาผ่าบ่อยเอามา บอก
ผ้าหรือว่าเนี่ย
เอาจะคือสิหักจังสั้น ก็ฟันนั่นอันนี้มันก็ได้ตัวจะไปหักก็ที่ไหน
โอ้
มึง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  บ่นะบ่ลงบ่ลงบ่ลง
ยันมันบกสะบงในหากมัน
อืม เนี่ยเนี่ยโอ้ยเบิ่งบ่ลง
ของมันขึ้นโค่นเบิดไฟแห้ง
บ่ลง บ่ลงเอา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  ลูกข่อยก็ได้
เอาได้
เดี๋ยวก็เบิ่ง
มันค่ายได้ลูกมันค่ายได้นกก็ โอ้ยนกกระเพะหันเพะนี้ เออ
อืม เบิ่งมายืนยืนยืนอยู่นี่เบิ่งอีตานี่เบิ่งมายืนยืน
นกกระยิบ
เบิ่งตาเฮ็ดนี่เบิ่งแน่นี่ มึงมึงมึง ตะไคร่ ตะไคร่มันขึ้นโคตรแล้วนะคะ ก็เลยเอามาแบ่งแบ่งปลูกขยายปลูกจะปลูกซิ จะปลูกอยู่
ปลูกแน่พระท่านเลยปลูก
จะปลูกอยู่ซิ
อันนี้ในขั้นสาร
โอ้ย
ห้อยจงไว้ยังเห็นเป็น
เฮ้ บ่ไปมันคายลงคายปะไปอยู่ข้างน้ำหมูปะ
ปลูกไว้เป็นบุรีบ่ ยุ่งไหน
ยุ่งหลายยุ่งปะปะบอบอบอไปมันยุ่งยุ่ง พี่มาเบิ่งอีตา
ยุ่งหลายเท่เลยฮะ
เอาควายเพียงอันนี้
กิโล
นี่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 
เจ้แม่ไปสิ
อีแม่เทดำยาง
เจ้น้ำยางเจ้
ควายจิโร่สวนหน่อยดิ
โอ้ความโค้ไว้
เออ <laughs> ควายจิโร่ จิโร่จิโร่จิโร่
ปาดปาดปาดกูให้ดูเมื่อมันยุ่งโอ้ย
จิโร่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ยุ่งแหงไรมันบริคุมเด้อยุ่งกัดนะ
แม่นยัง
เป็นล่ำเบ่เนี่ยมันถึงโค่น
ตะไคร่เพิ่นว่ามันจนเป็นล่ำเบิ่ง มั่งออกจะเป็นล่ำเบิดเบิ้งอย่าบืนลงไปเลย ปะปะเมื่อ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 คำเนี่ยบายบายก่อนบายบายก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับบายบายสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับนี่เบิ้งกล่องนี่เบิ้งกล่องนี่สวัสดีครับ สวัสดีครับบายบายนะคะผมกลับก่อนนะครับ บายบายเนี่ย